ไปเร็วไปวิ่งเล่นน้ำไปนู้นไปเร็วไปเล่นน้ำกันลูกไป นี่ใช้ใช้ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไปเร็ว ไปเล่นน้ำลูก นี่บูมาตัว ไปเร็วนู่นไปเล่นน้ำนู่นนู่นไปเร็ว อ้าวไม่ไปอีก ไปเร็ว นู่นนู่นไปเออไปไปเล่นน้ำไปลูกไป ก็จะถ่ายวีดีโอเล่นน้ำหน่อย เรามาแอบดูมาแอบดู มาแอบดูเสือเล่นน้ำ อุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่เขากำลังจะเล่นกันนะเขากำลังจะเล่นกันนะ หมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว <laughs> นี่ดูเจ้าป่า เจ้าป่าราดครับโอ้ก็เล่นกันก็เล่นกันพี่น้องครับสองตัวนี้พี่น้องเออ เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง นี่เจ้าป่าครับผม บทเวลามันจะโก้มันก็โก้ครับ บทเวลามันจะน่ากลัวมันก็น่ากลัวไอ้พวกนี้ นานทีครับสองพี่น้องหนุ่มๆนี่จะเล่นกันนะครับ เฮ้ยกัดขากัดขา เฮ้ยแอบกัดแอบเอ้ยกัดกัดกัด นู่นพี่ดำเห็นพี่ดำอยากเล่นด้วยเอามาเลยเอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว กัดขากัดขา อย่างนี้กระโดดตามไป มาแล้ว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  เฮ้ยมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว นี่ครับเขาจะอาบน้ำก่อนกินอาหารครับผม อาบน้ำทำความสะอาดตัวเองนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้านี่ชื่อบูมาครับแล้วก็ตัวไกลๆนู่นชื่อลูก้า สองหนุ่มนะสี่ปีละ สองหนุ่มดูเขี้ยวดูเขี้ยวเดี๋ยวเราซูมไปดูเขี้ยว นอนดูเขี้ยว อันเบลเลอร์นะครับ เขี้ยวนี่ยาวประมาณสักสองนิ้วนะเขี้ยว
เยอะ
โอ้หิวน้ำหิวน้ำ
เยอะมังกรเสียเยอะมังกรนี่บาทใช่ไหมเสียเยอะต้องเข้า ตำรวจใช่ไหมเยอะ
เขาเรียกเตี่ยไหม
เหมือนกันเหมือนกันหมดที่หรือนี่เนี่ยบอกว่าไปถึงบ้านเนี่ยผมว่าขึ้นผมเหมือนกันหมดเลยนะ
ญาติพี่น้องมาเต็มเลยเลย
ใช่เต็มเลย
โอ้โห
วิ่งวิ่ง
เออ
พอกลับไปถึงบ้านใส่กองใหญ่เลย
โอ้ยวิ่ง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 โอ้ยเล่นกันเล่นกันแหม
คนทำบุญได้ทำบุญ นี่เรากินมันไม่ว่าเรามันไม่ได้แต่งงาน
ไปเล่นกันลูกโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหมอบแล้วครับหมอบแล้วหมอบแล้วครับ
นี่ บอกว่าเราบอกมีอะไรผมผมชื่อเยอะไงหาเมียน้อยเยอะที่นู่นไม่ได้เลย
บูมาหมอบฮะบูมาหมอบมาตอนนี้
ไอ้นี่ ไอ้ไม่ได้ตัดต่อแล้ว
เขาถามว่าอย่างนี้เลย
ไปแล้วโอ้โหน้ำกระจายน้ำกระจายโอ้ยนี่นี่นี่มีความสุขครับมีความสุขเล่นน้ำกัน นี่น่ารักจริงๆเลยสองหนุ่มของเรา
เอออะไรอย่างนี้
บูมาลูก้าครับ
ไม่ได้ตัดต่อ
ใครอยากมาชมใกล้ๆนี่มาได้นะครับผมตอนนี้ราคาคนไทยเนี่ย
มีนะหมดเลยว่านอก
พิเศษนะสองร้อยบาทนะครับ
ก็คือถ้าแต่งงานปุ๊บเมียเป็นคนใหญ่ไหมเมียใหญ่ไหม
ใช่ ใช่แล้วแบบ การพบยังไงต้องให้หมดเลย ไม่ใช่ไม่ได้ใส่
เออหลับหลับ
ทำไม
นี่ฮะเวลาเขาเหนื่อยเขาหลับก็จะ แอบงีบเหมือนแมวนะครับ
ไม่ได้
โอ้ยงีบงีบเหนื่อยเหนื่อย
ต้องไปขึ้น
ลูก้าเหนื่อยแอบดูทำหน้า ก็จะทำหน้าแบ๊วๆเหมือนแมวนะฮะ
ก็ปัดก็ปัดอะไร
รู้สึกเลยนะ
ดูทำหน้าแบ๊วทำหน้าแบ๊ว
นี่ของผู้หญิงแรก
น่ารักมาก
แค่แต่โย
ได้คนโน้นอ่ะ
อาไปอะไร
ส่งไปที่บ้านนี่เป็นล้านไหมที่บ้านเป็นล้านไหมต่อเดือน
นี่
ต้องเพราะว่ามันมันวางผมเลยลองผมว่าเงินนี่ผม เลิกกันประมาณ เอาเงินต่อไปห้า เงินหมดเลย
โอ้แล้วกินอะไร
ที่เรากินสองสามพันกินบอกว่าเป็น
เดือนนึง โอ้พ่อแม่สบายอ่ะ
ต่อไปไม่ใช่ค่าเกณฑ์นะผมเนี่ยไม่ใช่ผมผมไม่ได้เงินเยอะก็ถึงการแล้วถึงร้านแล้ว
นั่งกันสบายเลยสองหนุ่ม
อ๋อพ่อแม่ซื้อให้ไหม
ใช่เราทำปุ๊บสบายเลยไม่ต้อง
โอ้ยตัวเมียอยากเล่นด้วยตัวเมียอยากเล่นด้วย
เพราะว่าเงินคุณพวกเก็บนู่นไงเก็บที่นู่นเก็บมาพอเราขายไปปุ๊บก็จะขายกับขายไม่ดี
แต่ที่ดินแพงไหม ไร่นึง
เพราะว่า เงินไทยก็เป็น เอาเงินเมืองไทยเมืองไทยนี่ก็เป็นที่นู่นแต่ว่าที่นู่นมันหายาก
กี่บาทนะถ้าเป็นสมมติไร่นึง ประมาณกี่
ประมาณ เป็นล้านล้าน
โอเคครับงั้นก็ลาคลิปกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม
ห้า